โลกในยุคปัจจุบัน ถือเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทั้งเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม รวมถึงเทคโนโลยีการสื่อสาร ส่งผลให้เกิดการปรับเปลี่ยนของสังคมในด้านต่างๆ ตามมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขยายตัวของสังคมเมือง การก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และ Digital Disruption ทำให้ประเทศไทยต้องปรับตัวรับกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่ที่จะต้องเติบโตไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นนี้ได้อย่างมั่นคง การตั้งรับกับสถานการณ์เช่นนี้ เยาวชนจึงต้องเรียนรู้และปรับตัวให้เท่าทันในสถาบันการเรียนการสอนที่หล่อหลอมให้คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้อย่างมีคุณภาพ กับที่นี่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา กับหลักสูตรการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย เข้มข้น ทั้งทางวิชาการและวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็น หลักสูตรภาษาอังกฤษ ศึกษาเกี่ยวกับทักษะที่ใช้ในการสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมของเจ้าของภาษาและเทคโนโลยีสมัยใหม่ หลักสูตรพัฒนาชุมชน ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีและหลักการพัฒนาชุมชน เครือข่ายการเรียนรู้ ภาวะความเป็นผู้นำการพัฒนาชุมชน ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการจัดการองค์กรชุมชน หลักสูตรภูมิสารสนเทศ ศึกษาเกี่ยวกับการบูรณาการเทคโนโลยี เพื่อใช้ในการสำรวจ การทำแผนที่ด้วยเทคโนโลยีการรับรู้จากระยะไกล ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ และการจัดการภัยพิบัติ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ ศึกษาเกี่ยวกับหลักการบริหารองค์การภาครัฐสมัยใหม่ นโยบายสาธารณะ การบริหารจัดการท้องถิ่น การคลังและงบประมาณระบบสารสนเทศและนวัตกรรมทางการบริหาร หลักสูตรภาษาไทย ศึกษาเกี่ยวกับภาษาไทย ภาษาศาสตร์ วรรณคดี วรรณกรรม ภาษาและวัฒนธรรมไทย เน้นให้ผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้ทางภาษาไทยไปประยุกต์ใช้ และประกอบอาชีพของตนเองได้ หลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจบริการ ศึกษาเกี่ยวกับทักษะการใช้ภาษาอังกฤษในลักษณะต่างๆ รวมทั้งการใช้ภาษาอังกฤษเฉพาะด้าน เช่น งานธุรกิจการบินงานบริการภาครัฐและเอกชน งานธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรม และหลักสูตรสวัสดิการสังคม ศึกษาเกี่ยวกับการวางแผน จัดการ และปฏิบัติงานเกี่ยวกับการสวัสดิการสังคม สังคมสงเคราะห์ และการจัดการทุนของชุมชนท้องถิ่น ด้วยความพร้อมที่หลากหลายเช่นนี้ นักศึกษาของเราจะได้เรียนรู้ในสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เพียบพร้อมและทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด ศูนย์คอมพิวเตอร์และภาษา โรงอาหาร สนามกีฬา สระว่ายน้ำ และหอพักนักศึกษา ภายใต้บรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง เสมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน และนี่คือเหตุผลที่คุณเลือกเรียนที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เรามาเป็นครอบครัวเดียวกัน